ถ้าใครอยากเป็นนักแคสเกมที่ดีและดังแล้วก็ Youcast Channel เท่านั้น Youcast Channel ช่องของคนรักนักแคสเกม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะครับที่ Youcast Channel เลย
Everybody crazy?
และสวัสดีครับมาพบกับผมในรายการ Excel Cast Gamer วันนี้จะมาเล่น Battlefield 3 เปิดตัวมาก็รถไฟชนกูเลย นี่ เรา น่าจะวิ่งหนีตำรวจมั้ง เคจัมสู่ความว่างวานไกลโพ้น ย่อ ชิบหายแล้ว เปิดมาก็เจอในนี้ โห หยิบโจรเลย เก็บปืน โอเค อุ้ยแหลกเหมือนกันนะในเกมนี้ ยิงไส้แตกครับยิงไส้แตก อะไรของมึงยิงขาหัก ยิงขาก็หักได้ นะหาปืนเก็บก่อน กด R นี่เก็บลูกซอง อ๋อกดชิปวิ่ง เอื้อ มึงมาจากไหน ต่อยหน้าครับต่อยหน้าต่อยเอื้อต่อยหน้าหน้าสะบัด ถีบตูดกระเด็น อ๋อยิงไม่เข้า เอ้ยไม่ใช่กดระเบิด ออกมาจากหน้าต่างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นสเต็กปลากระโดด เคจอม โอ้โห รถไฟพัง เออ โดนยิง สเต็กปลาสเต็ก อ๋อสเต็กปลารัวๆโอเคก็ใช้ได้อยู่ แล้วไปไหนต่อวะ อ๋อ ไปยิงไม่โดน โอ้ยระเบิด เอ้ยคนบินได้ เออ ศพใครวะเนี่ย ลงมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ายังไม่ตาย โอ้ยเกมนี้ก็แหลกกระตุกพอตัวเลย ยิงกูเหรอ ตายตายหมด นี่มันระเบิด เปิดประตู เฮ้ยเกือบโดนยิง พูดออกมา เกิดอะไรขึ้น อ๋อมาถึงมาที่นี่เลย <laughs> พอนั่นดับปุ๊บมาที่นี่เลย นี่จะเป็นด่านต่อไปมั้ง แล้วก็นี่ลืม <laughs> ปิด TS3 โหลดช้าจริง 8 ชั่วโมง แต่อย่าไปดูเลยดีกว่า นี่ผมก็ไม่เล่นเอาเรื่องเล่นเอามันเอาฮาเฉยนะ ก็ไม่ได้แปลขออภัยด้วย
Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the
มาถึงเกิดในรถใช่ไหมรถถัง
Misfit 1-3, this is Misfit Actual. Be advised you are crossing the LMD in 2 mics. Over.
Copy that.
Yo, does anyone else really not
มันจะอยู่ในรถ
we're doing here?
Quit being a fucking hippie, Montez.
Just saying.
เดี๋ยวแป๊บนะ โอ้โห ผมต้องขอปรับเป็นโลก่อนแหลก เป็นปรับยังวะ
Bro, if this is about the PLR, we should be in Iran, not Iraq.
โอเคน่าจะหายแหลกขึ้น
PLR's the right people, all right? They don't make them any righter.
Misfit 1-3, this is Misfit Actual. We have a situation developing here. Get your team dismounted and into the staging area ASAP.
เป็นทีมไหม
1-3, copy out.
What the fuck are we stopping here for? Our objective's 20 clicks north of here.
I don't know, Montez. Yeah, let's get out on the road.
ฟังมัน พูดไป ถึงจุดหมายแล้วขยับตรง นี้
Okay, let's go.
Move!
ไปไป โอ้โห รถถัง โอเคก็เล่นไม่แหลกมันนั่นละ
Hey, you ever ask yourself how this part of the world gets so fucked up all the time?
เฮ้ยไอ้นี่โดนจับ มีเครื่องบินด้วย มีเครื่องบินด้วย ที่ผมซื้อเกมนี้ขึ้นมาก็เหตุผลหนึ่งก็คืออยากขับเครื่องบิน แต่ไม่รู้เขาจะมีให้ขับเครื่องบินหรือเปล่า ต้องไปดูกันหน่อย นี่นั่งแดกน้ำ เฮ้ย บัง บัง
Gentlemen, welcome. As you know, we're dealing with the PLR insurgents crossing over from Iran.
นี่เรามาวางแผนกันเลยนี่
Sectarian tension. I counsel you to remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy.
เหมาะมากเลย
The PLR is. At 0930, we lost contact with Viper Squad.
เอ อไม่ต้องพูดอยากบู
We're investigating a possible IED near Spinza Meat Market. That's a pretty fucking bad part of town. We believe the PLR involved. Sending you in to find our Marines, provide support, call in Casevac if necessary.
อยาก บู
You're the quick reaction force, gentlemen.
ไม่ต้องพูด มาก
I'm trusting you to handle this. Let's go find our Marines.
We're on it. Let's go.
อ่ะ let's go แล้ว
Way behind, gentlemen.
นี่ได้ขยับ ปืนแล้ว
Let's go find this patrol.
Do we have a sit rep on enemy inside this district?
วิ่งกับตัวไหนวะ
Assume the worst.
กดชิปทำไมกดชิปไม่ได้
Go.
โกโก้ ไปดิ นี่วิ่งไปแล้ว ไอ้หมา หมาอยากตาย เอ้าโชว์ปืนแล้วหนีเลย หมาก็ปืนเป็นเหมือนกัน
ID your targets.
What is this?
ไป
School?
All right, I keep forgetting. They don't have schools where you go.
อะไรใครอยากไปโรงเรียนอะไรสักครู
Stick together. Check your corners.
เฮ้ยแผ่นดินไหว
What was that?
Someone needs to tell EOD to blow those ammo dumps further away.
Wait, Tremor. We're like 90 clicks from
สไน เปอร์
Big cross street here. Hella exposed.
Wait, what? Something.
ต่อแถวตรงนี้
Wait for him to pass.
นี่มันรถของข้าศึกนี่ว่า
Let's move. Cross the tubes. Black. Move Mankovic to the floor on the right.
ไปวิ่ง โอ้เมื่อกี้มันขับรถไปทำไมมันไอ้นี่ยังวะเดี๋ยวยังวะ
Get the lead out, Black. Now!
จะให้ทำอะไรต่อเอ่ย เปิดประตู นำมาผู้นำ
Not a single civvy. I don't like this shit.
เอ้ยเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง เอา
Where the fuck is he? Get him inside!
ให้กดสเต็กบาร์ ไปนอนตรงนี้นะเพื่อน เดี๋ยวแก้แค้นให้ ไปแก้แค้นให้
Keep shooting!
โอ้ตรงวุ้เต็มเลย อุ้ยเกือบตาย เฮ้ยหนาวไปกิน บุ้ม ไหนวะไหน เอาหมดแล้วเหรอ
Let's go! Let's go! Behind me!
Give me a sit rep.
I'm up. I'm up. I'm up. I'm fucked up, but I'm up.
ไออัพ
RPG! My 12!
อะไรอัพเอา RPG ข้างบน
Everybody light that building the fuck up!
โดดแล้วนะโดดแล้วนะ
Building, far end parking. They're flanking! Moving!
นั่นไง
Right there! Right there!
รู้หนาวไปกิน
Right side! Contact left!
มันมาตรงนี้มันไม่ดูวะ แตกแล้วอันนึง โอ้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  อุ้ยบึ้มเอาไม่ตาย มึงเอิดมากเลยมึงใส่เกาะเหล็กอะไรวะเนี่ย เอารถบึ้ม ตายตายตาย เอาออกนอกแมปเลย
Sniper still
มันมีให้ออกนอกแมปเลยอันนี้
Cease fire! Cease fire! Hell inside now!
แล้วเนี่ย เฮ้ยผม น่าจะลดเสียงหน่อยนึง ไหนวะ โอเค เสียงแค่นี้น่าจะได้ยิน เฮ้ยเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันไม่มันต้องเพิ่มหน่อย โอเคแค่นี้น่าจะพอ เมื่อกี้เสียงดังมากเลย
Can you feel this?
All right. Up we go.
อะไรอะไรอะไร
Check your corners.
บอกอะไร
I hope Chaffin's gonna be okay.
He'll be fine. He's a tough son of a bitch.
เฮ้ย
Another tremor?
sniper
Maybe. Let's keep moving.
น่ะ snipe ยิงแน่เลย เจอ snipe ต้องสู้ด้วย snipe ครับ อะไร KX3
Eyes open. It's all you.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Shit.
sniper จริงๆนะ
You gotta go cover to cover. Don't stay visible in the windows.
โหออกมาขนาดนี้เลยนะ ออกตายแล้ว
These guys weren't local. They weren't speaking Arabic. Al-Bashir's exporting all-star insurgent talent out of Iran to here now?
ไปรีบไปรีบไป
Let's just get up on that roof.
ผู้นำเรายังไม่มาเลยเดินมาเร็วๆหน่อยอุตส่าห์รอ
Clear.
อุ้ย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  snipe ต่อแถวดีกว่า
Shit! Contact!
Anyone got eyes on?
เตรียม snipe รอ เลย
Can't see him. Dude, that's a fucking 50.
Stay low. Stay low.
.50 น่าจะเป็น Barrett มั้ง หรือว่าปืน
Let's go.
เก็บเสียง
Cover to cover. We'll draw them out. Ready. Moving.
Okay, moving.
Going.
ยิงมาเป็นระยะเลย
Okay, moving.
Going.
ไม่ยิงมาเรื่อยๆเลยสไน ที่ไหนวะ
Okay. Get on the fucking deck. We get down to the edge and stick his head out, and then we fucking shoot him.
ตามองโอ้โห ตาไม่ใช่ละ
Hug the wall. Black. Wait for us to get in position. Don't bunch up. Keep moving.
ตาไม่มองอีก โอ้โห ตาอย่างฮาเลย ไปรีบไป
Talk to me. You got eyes on?
เรียงแถวครับเรียงแถว ไปดิ จะไปไม่ไป โอเคไปเอ้ยไปไหนไปไหน
Shit. Just keep going.
เร็วๆดมตูดตรงนั้นน่ะ โอเค
There's the sniper. Okay.
sniper อยู่ไหนวะ
Across the street, 50 meters midway up. He's dug into a spider hole.
เอ้ยเอ้ย เอ้า ตายเลย โอ้ ลุกขึ้นปุ๊บแม่งโดนยิงตายเลย เราไป save ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ ก็ไม่เสียเวลาหน่อย
Clear. Clear. Here we go. Shit!
เออรีบไป
Contact! Anyone got eyes on? I can't see him. Dude, that's a fucking 50.
ประเทศอะไรวะเนี่ย
Stay low. Stay low.
โอ้ย
It's the hotel.
เฉียดหน้า
Hotel, I think. Let's go. Cover to cover. We'll draw him out. Ready. Moving.
ไปไปไป
Okay, moving.
มุยมุย
Going.
ก็คือว่าไอ้ตรงเมื่อกี้ห้ามหมอบแล้วห้ามลุกขึ้นใช่ไหมเนี่ย
Okay, moving. Going.
เมื่อกี้ผมโผล่หัวไปนิดเดียวแตกเลย
Okay. Get on the fucking deck. We get down to the edge, we'll stick his head out, and then we fucking shoot it. Roger.
มันมีมีดด้วย
Hug the wall.
เออเร็วๆ
Black, wait for us to get into position.
ชักช้า
Don't bunch up.
<laughs>
Keep moving.
เดี๋ยวจะยิง sniper ไอ้หน้าโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เฉียด
Talk to me. You got eyes on?
หน้าเลย
I got it.
ไอ้ห่าเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวลีลาเร็วๆ
Black now. Shit.
นำแล้วนำแล้วกูนำแล้ว ต้องมาแอบไปแถวนี้
There's the sniper.
ทางที่ดีอย่าโผล่หัวขึ้นไป
Across the street, 50 meters midway up. He's dug into a spider hole. I got AT. Give it to Black. Shit, cover's getting ropey.
ไอ้นี่โผล่ หน้าไปไม่โดนยิงวะ เอ้าโยนอะไรมา อะไรวะเนี่ย จะบอกให้กูยิง RPG
You're the best shot. You see that weapon glint? You waste it. Make it count, brother. I'll cover you. And you hit him.
ให้ยิงตึกเหรอวะ
Clear your back blast. Stand by!
แต่ จูวอน
3, 2, 1,
อ้าว
suppress it!
เออ ขาดเอ้ยโอ้หัวขึ้นไปก่อนก็ไม่ได้ โอเค มันเข้ามาต่อจากเมื่อกี้ฮะ มาถึงแล้ว มันต้องให้อะไรนะนับถอยหลังแล้วให้มันโผล่หัวขึ้นไปก่อน แล้วเราค่อยโผล่หัวยิง
Stand by! 3, 2,
2 1
Suppress it!
ซุปเปอร์เซอ๋อ มันลุกไปเองนี่หว่า เอา RPG ไปกิน ตึกพัง ยิงไหมกูยิงซ้ำนะ มาสิ กูยิงซ้ำนะ
We're good. Let's go find this patrol.
แม่งบอกเราทำได้ดีมาก
1-3, this is Doc Holliday. We got your man patched up down here. We're ready to move him back to the staging area for evac.
มีอีกไหม
Can you provide cover from up there?
อยากบวกกระตายแล้วเนี่ย
Sure thing, Doc Holliday. Which direction, over?
มีระเบิดเนี่ย
North side.
มีด
Misfit 1-3 in position. Looks pretty clear.
อะไรมาอะไรให้ทำตรงนี้อะไรตรงนี้
Roger that. We are moving. Over.
Keep your eyes peeled for hostiles. Our guys are pretty exposed down there. Watch your sectors.
มีอะไรมันมีอะไรก็ขึ้น เฮ้ยพวกเขานี่หว่า
I see enemy movement.
อ๋อคนเจ็บเมื่อกี้นี่หว่า
Street level.
In cover.
เฮ้ย
Take them out, 1-3.
อุ้ยแม่น อุ้ยแม่นแท้เหรอ โอ้โหแป๊บเดียวแตกเลย
Straight ahead.
โอ้โหผมไม่นึกว่าผมจะแม่นสไนขนาดนี้ <laughs> ไม่นึกเลยผมจะแม่นสไนขนาดนี้ เมื่อกี้เองมาทุกนัดเลย นัดเดียวพ่อมึงตาย <laughs> ดูคนเจ็บนะครับ
Check the street level and rooftop.
ผมว่ามันไม่น่ารอดแล้วอะ
I think we're clear, Misfit 1-3.
เคลียร์หมด
We are moving. Over.
We got your six. You're clear.
มีอะไรอีกไหมทีมพวกเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Oh, you gotta be kidding me. I'm engaging.
มึงมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วเหรอโอ้มือสไนเก่า
Misfit 1-3, this is Doc Holliday.
จบยัง
Many thanks. We're
ทีนี้ผมก็แม่นสไนจริงๆนั่นแหละ
Take care of your buddy.
มีเพื่อนอะไรเกิดอะไรขึ้น ไม่น่าจะเป็นไรจบแล้วหรือ
They're moving in on us now.
สัตว์กูอยากยิงต่ออยากยิงต่อเอาอยากยิงก็ได้ยินเลย
Roger. Can't go back down. Find another way down.
อ๋อ <laughs> มันไม่ได้ยิงนี่หว่าแม่งจะเดินมาหาเราเราต้องรีบหนี ไปครับไป <coughs> เลยเลยหมูเฮา
We'll never make it over.
<coughs>
We can use this as a bridge.
Do it.
อะไร เอายกไม้ช่วยไหมให้ช่วยไหมครับ ช่วย ไหมครับ
Fuck it, Boy Scout.
เอาแม่งด่ากูอีกไอ้เหี้ยอุตส่าห์ช่วย เป็นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไร เอาแม่งร้องด้วย ไปไปไปเลยหมูเฮาไปเลย กูมาเร็วไปไหมเนี่ย มาดิเดินช้าเป็นเต่ายิงไส้แตกเลย กด F อ๋อนี่มีด ฟันแม่งเลย มึงจะกิ้งตัวหาพ่อของบ้านมึงไม่ใช่วีลนิ่ง เอารอดไม่ได้วะ กูโดดก็ได้ มีคนหายอ๋อมีคนมา
Temporary setback. Break.
นี่ก็ขึ้นนะครับ
We're Oscar Mike to target location. Over.
กูอยากยิงคน กู อยากยิงคน
Pushing through. Let's hope they're okay.
กูอยากยิงคน
So what happens if the PLR take over?
ไม่มีความเป็นธรรม
Country run by terrorists ain't
กูอยากยิงคน
Bro, America was founded by terrorists for terrorists.
โอ้โหเป็นรูเลย เฮ้ยถ้ายิงถัง น้ำมันจะเกิดอะไรขึ้น
What do you think the fucking Revolutionary War was?
เอารถ ล้อไม่รั่ว
Determined by the motherfucking victor.
กูอยาก ยิงคน
How did you even get into the Marines?
มึงไม่มีความเป็นธรรม
You know what, Campo? I often ask myself the same goddamn question.
มึงเปิด ประตูดี ทางประตูเลยเหรอ นี่ อะไรวะเนี่ย
We got contact.
อ๋อได้บอกแล้ว กูได้ยิงคนแล้วกูได้ยิงคนแล้ว มึงโผล่มาให้กูยิงหนึ่งมึงโผล่มาให้กูยิงมึงไม่ตายมึงไม่ตาย มึงโผล่หน้ามาทำไม โอ้โหเกมนี้ หาว่า ดึงเน็ตเยอะ
Is that the patrol?
เป็นไปไม่ได้แล้ว
It's two of them. Just stay focused.
นี่มันเกมอันนี้เล่นแบบออฟไลน์เนี่ยคนบ้านผมหาว่าเกมดึงเน็ต ทำใจแล้วยินดีครับ เอ้ยคนประท้วงก่อม็อบมึงก่อม็อบมึงก่อม็อบเหรอ มึงก่อม็อบ บึ้มเอ้า มึงก่อม็อบเหรอฮะ อะไรวะ มึงจะซ่อมรถนี่นะ มึงจะซ่อมรถเหรอ
Shit, we got wounded and KIA in here. I got it.
Misfit Actual, this is 1-3.
จะบอกว่ามึงจะซ่อมรถ
I need Casevac ASAP.
มึงซ่อมมึงเป็นไป ไม่ได้แล้ว
How copy?
1-3, I can finally oblige. Hang tight. Misfit out.
เฮ้ยมันก่อม็อบกันน่ะ เฮ้ยหลุม
Yeah, I found something. This is totally not good.
แล้วผลอ่ะ
Secondary's under here!
Secondary! Secondary, copy that! Oh, fuck, boys, we are attracting a lot of fucking attention!
อะไรมาฟัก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 
What's the problem?
ฟักอะไรแถวนี้มึงจะซ่อมรถ
Can't you cut the wire? I can't cut anything till this wire's traced.
คันนี้ได้ไงวะ
Blackburn, you're nominated. Follow the wire.
เฮ้ยสายอะไรวะ อ๋อให้เดินตามสาย รู้ว่าสายอะไรแม่งแปลกตาสุดละ อ๋อประตูไปเอ้ยซักผ้า ตามสายครับตามสายเสียงตามสาย อ๋ออ๋อขึ้น
Blackburn, did you get that?
ข้างบน
Follow the goddamn wire.
อ๋อหมูใต้ถ้อยมันจะเนี่ยแม่ไปไหนเนี่ย อุ้ยเอ้ยหนูอุ้ยตกใจ เดี๋ยวยิงหนูไส้แตกเลย
You okay in there?
ตามสายนี่มันสายอะไรวะเนี่ยสายประคำเหรอ
Nothing to worry about. 1-4 is here to reinforce. Just get that wire cut.
อ๋อสายระเบิด หรือสายส่งสัญญาณอะไรเนี่ยมั้ง ดึงกูดึงก่อนละโอเคครับ เฮ้ยเงาเฮียอะไร เงาเฮียอะไร เอ้ยไอ้เฮียบังบังโรตีแผ่น บังใครทั่วไหมขอทั่วหน่อยครับบัง มันหน้าตาโคตรเหมือนบังนะ บังแถวบ้านผมอะ บังบังบังมกไว้ผมไหม เอ้ามึงทำตัวน่าสงสารแทงเข่า ลูกศิษย์บัวขาวลูกศิษย์บัวขาว นี่แทงเข่า รับ เฮ้ยบังอ้าปาก
Taking heavy small arms fire! Get up here
เฮ้ยมันให้เราไปช่วย ทางไหนอะทางนี้เหรอ เออทางนี้มึงหนีไม่เข้ามึงเข้าทางลำบาก เออ ไม่ก็ขึ้นเอาเพื่อนตาย
1-3, this is Hornet 5-0. I got your position, I got your target.
มีตัวนี้ดีกว่า
Inbound hot.
มีต้องนะ ไม่ยิงกู ไม่กระตุก
Black! Get up on the wall and
มึงยืนทำอะไรตรงนี้ คืออะไรวะ โอ้ยร้อยนัดร้อยนัดกูไม่กูอยากยิงคน เฮ้ยตายตายตาย เป็นเหี้ยฮะเป็นเหี้ย กูจะตายแล้ว วัวตายแล้ววัวตายแล้ว วัวตายแล้ววัวตายแล้ว ยิงรถทางได้ไหม เฮ้ยคน
Jesus Christ, look at all of them! Where's
โอ้ยิงไม่โดน
Misfit 1-3, this is Falcon.
มาทำไม
We are in orbit above your location.
เอาใครยิง RPG
Break.
มึงเหรอมึงยิง RPG เห
Be advised,
รอ
you've got a large number of individuals
มึงยิง RPG เหรอ
your position.
เอาไอ้คนนู้น
Enemy vehicle coming from the north!
มึงยิงปืนกลเหรอ เอาไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายอ๋อทางอ่ะ
Falling back! Falling back!
อ๋อมึงให้ไปไหนต่อ
Misfit 1-3, this is Hornet 5-0. We're seeing a lot of movement converging on your position from the east.
เอาปะเอ้ยระเบิด เอ้ย ระเบิดเอ้ยปาระเบิด อะไรยังมีสไนอยู่
Come on, come on! They're gonna overrun us!
เอ้ยจะจับปืนกลแล้ว
Let's move, move, move! There! That enemy vehicle wrecked!
นี่ยิงสาดแล้วยิงกระหน่ำ ยิงกระหน่ำ ยิงสาด เฮ้ยปืนไหม อะไรวะ อย่าบอกนะ ออกดิไอ้ควายปืนถล่มมึงยิงถล่มยิงปืนเออ เอา โอ้โหตึกถล่ม ไม่ fuck แบะ จบ ก็ part นี้จบเป็นแค่นี้ครับก็ไปต่อใหม่ part 2ครับบ๊ายบายสกิลเดย์ครับบ๊ายบาย